วันนี้ ยังอยู่กันที่อีสานใต้ วันนี้ตั้งใจว่าจะมากราบพระอาจารย์แค ท่านผู้ที่ขึ้นชื่อว่า เป็นพระหนุ่ม ที่มากด้วยเมตตาและบารมี ท่านบวชตั้งแต่อายุสิบสามขวบ และได้ออกท่องธุดงค์ตั้งแต่เป็นสามเณร อายุสิบห้าปี หลังจากนั้นมาท่านก็ท่องธุดงค์เรื่อยๆ ตอนนี้ก็ เจ็ดนาฬิกาหนึ่งโมงกว่า ฝนก็ตกพอดีมาถึงวัดตั้งใจจะมากราบท่าน บังเอิญว่าวันนี้คิวเต็ม และฝนก็ตกอีกด้วย ก็เลยพามาชมบรรยากาศ ภายในวัด ที่ท่านพระอาจารย์แคนั้นสร้างด้วยศรัทธาของญาติโยม ครับ ล่าสุดนี้ก็ท่านพระอาจารย์แคก็ได้ ไปแจกตะกรุด ฐานที่ทำหน้าที่อยู่ทางชายแดน ไทยกัมพูชาเมื่อเดือนที่แล้ว ตอนนี้ฝนก็ตกพอดี เดี๋ยวจะพาไปดู ไปดูพญานาค ที่ที่สร้างจากนิมิตของท่านพระอาจารย์แค อ่ะฝนตกพอดีเลย ฝนตกเลยช่วงนี้ ฝนตกแต่เช้า ตั้งใจจะมากราบพระอาจารย์แคแต่ว่าวันนี้รู้สึกคิวท่านจะเต็ม เลยพามาดูบรรยากาศภายในวัด แทน เดี๋ยวจะพามาดูพญานาคที่ท่านพระอาจารย์แค นิมิตเห็นเมื่อท่านออกท่องธุดงค์ อ่ะตอนนี้ฝนตกอยู่ให้ดูห่างๆไปก่อน พญานาคที่ที่ที่เห็นอยู่นี้ อ่าชื่อว่าปู่ขาว ครับ เป็นพญานาคที่ท่านพระอาจารย์แคนิมิตเห็นแล้วก็ตั้งใจว่าจะสร้าง ว่าจะออกไป อ่าด้านหน้าแต่บังเอิญฝนตก ที่นี่คือวัดป่าธรรมานุสรณ์ครับบ้านท่าด่านตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ยังอยู่กันที่นี่ ตั้งใจจะมากราบท่านพระอาจารย์แคแต่ว่าวันนี้คิวเต็ม เลยพามาชมบรรยากาศวัด แล้วก็จะพามาดูพญานาคที่ท่านพระอาจารย์แคนิมิตเห็น มีมีบันทึกในประวัติของท่านพระอาจารย์แคนะครับ บันทึกคร่าวๆว่า พญานาคนี้ มีหัวใจพญานาค หัวใจพญานาคนี้ไม่แน่ใจว่าว่าจะอยู่ตรงไหนนะแต่แต่ที่เห็นอยู่นี่คือปู่ขาวพญานาค มีบันทึกเอาไว้ว่าหัวใจพญานาคเนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน ได้นิมิตฝันเห็น พญานาค มีลักษณะสีขาวมาบอกว่า ถึงเวลาแล้วให้ไปเอาหัวใจพญานาค ที่บริเวณริมห้วยทับทัน ก็คงจะเป็น ห้วยทับทันที่อยู่ รอยต่อระหว่างสุรินทร์กับศรีสะเกษ ห้วยนี้ลากยาวมาจากนั่นเลย และห้วยนี้ก็ยังอยู่อยู่ด้านหลังวัดอีก ผู้เฒ่าผู้แก่ ฝันว่าพญานาคตนสีขาวบอกว่าให้เอาขึ้นมาจาก หลังห้วย หลังวัด อนาคตจะมี รูปปั้นพญานาคสีขาวที่วัดแห่งนี้ เพื่อให้ชาวบ้านได้กราบไหว้ แล้วก็จะคอยช่วยเหลือพุทธศาสนิกชน ซึ่งในฝัน ผู้เฒ่าคนดังกล่าวก็เห็นสถานที่อย่างชัดเจนแต่ก็ไม่ยอมเชื่อ แล้วก็ได้ฝันแบบเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำอีกถึงสามครั้งจึงได้ตัดสินใจไปดู แล้วก็ได้พบหิน ที่มีลักษณะคล้ายหัวใจพญานาค เหมือนกับที่ฝันเห็นจริงๆ ตอนนี้ก็ฝนตกด้วย ตั้งใจจะมากราบพระอาจารย์แค แต่ว่าคิวเต็ม ก็เลยพามาดูบรรยากาศภายในวัดและมาดู ปู่ขาวหรือพญานาค ที่ท่านพระอาจารย์แคนิมิตเห็นแล้วก็ได้สร้างไว้ แล้วก็เคยมีสายมูที่มากราบ ไหว้ถูกหวยสองงวดติดต่อกันเป็นข่าวอยู่พักหนึ่งเหมือนกัน ฝนก็ตกอีก ถึงตรงไหนแล้วเมื่อกี้เนี่ย อ๋อ ถึงช่วงที่ ผู้เฒ่าในหมู่บ้าน ฝันเห็นพญานาค เต็มๆถึงสามครั้งจึงได้ตัดสินใจไปดู แล้วก็ได้พบเห็นหินที่มีลักษณะคล้ายหัวใจของพญานาคเหมือนที่ฝันไว้ อยู่ที่ริมห้วยทับทัน ผู้เฒ่าดังกล่าวก็รู้สึกตกใจ แล้วก็ได้หยิบขึ้นมาดูและนำไปถวายที่ที่วัดป่าที่ที่ที่เห็นอยู่เนี่ย ชื่อว่าวัดป่าธรรมานุสรณ์ แล้วพระอาจารย์แคหรือพระเมตัญจะเมตจิตโตเจ้าวาดวัดป่าธรรมานุสรณ์ก็ อย่างที่บอกท่านเคยนิมิตฝันเห็นพญานาค ที่มีลักษณะสีขาว ชื่อว่าปู่ขาว หลังจากนั้นก็มีผู้ใจบุญมาร่วมสร้างพญานาคองค์สีขาวขึ้นอย่างสวยงาม เพื่อให้ชาวบ้าน พุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้บูชา ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย ออยู่อยู่ตำบลเดียวกันกับบัวขาวบัญชาเมฆนะครับ วัดนี้เป็นวัด ของที่พระอาจารย์แกสร้างจากศรัทธาของชาวบ้าน ฝนตก บรรยากาศฝนตกด้วย ตอนนี้ อยู่ที่วัดป่าธรรมานุสรณ์ตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบรู้สึกจะเป็นตำบลเดียวกันกับบัวขาวบัญชาเมฆเนาะนักมวยชื่อดังของไทย ค่อนข้างยากลำบากหน่อยเดินทางวันนี้ฝนตกด้วย พระอาจารย์แคท่านก็ไม่ว่างคิวเต็มนะครับวันนี้คิวท่านเต็ม ตั้งใจจะมากราบท่าน บังเอิญคิวเต็ม ก็เลยพาชมบรรยากาศรอบๆวัดไปพลางๆก่อน คิวเยอะครับวันนี้ ชาวบ้านมากราบท่านคิวเต็มและรออยู่นู่นตรงตรง ตรงที่ทำพิธีฝั่งนู้นนะครับ คิวเต็ม พระอาจารย์แคหรือพระเมตัญจะเมตจิตโต เนี่ยวัดนี้ท่านท่านมาอยู่น่าจะ น่าจะแปดเก้าปีได้ประมาณนี้นะถ้าจำไม่ผิด พระอาจารย์แคหรือพระเมตัญจะเมตจิตโต ท่านเป็นศิษย์สายพุทธาคมของหลวงปู่สิงห์วัดโบสถ์หรือหรือว่าวัดศรีหลำดวนในจังหวัดสุรินทร์ ท่านยังเป็นผู้ที่สืบทอดวิชาสายของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าในอดีต จากโยมปู่ รวมทั้งวิชาปลัดขิกสายหลวงปู่อีวัดสัตหีบ ท่านได้เคยท่องธุดงค์ไปทางแถบชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อเมื่อเมื่อหลายปีก่อน ซึ่ง ท่านพระอาจารย์แคตอนนี้ท่านก็อายุอยู่ช่วงระหว่าง สามสิบสองถึงสามสิบสาม ปี นับได้ว่าเป็นพระหนุ่มที่ มีเมตตาบารมีสูง พอสมควร ก็ดูจากคิววันนี้เต็มละ คิวมากราบไหว้ท่าน เมื่อกี้คนยังเต็มอยู่เลยตรงนี้ทีนี้ฝนตก ฝนตก อ่านี่คือปู่ขาว ที่ทุกคนได้เห็นนี่คือปู่ขาว ท่านพระอาจารย์แคท่านท่านได้เรียนวิชาเสน่ห์เทพสาริกาลิ้นทองหนึ่งร้อยแปดบทจากปู่ปรึก ก็อ่านว่าอะไรเรียกว่าปู่ปรึกหรือเปล่าทางน่าจะออกทางเขมรหน่อยชื่อนี้ ปู่ขาวโอทาตะนาคราช อ่า เป็นพญานาคที่ท่านพระอาจารย์แคนิมิตเห็นเมื่อท่านไปท่องธุดงค์ เห็นช่วงนั้นท่านก็ได้คุยกับ พญานาคในนิมิตว่า ท่านนั้นไม่มีเงินพอที่จะสร้างได้ แต่หลังจากนั้นก็มีศรัทธาญาติโยม ได้ปรารถนาช่วยสร้างจนสำเร็จเป็นพญานาค ปู่ขาวโอทาตะนาคราช อ่ะขออนุญาตหลบฝนก่อน ความจริงว่าจะพาไปดูรอบๆนี้แต่ว่าฝนตก เมื่อกี้คนยังเต็มตรงเอ่อข้างหน้านี่เลยเมื่อกี้เนี่ย มีคนมาเยอะตอนนี้หายหมดหลบฝนพากันหลบฝน
แล้วก็มีเผ็ดเผ็ดอะไร
อืมลำบากเลยเนาะมาโดนฝน <laughs> ได้คิวไหมครับนี่
จ้ะ ไม่จ้ะ
อ่าไม่ทันเนาะ
เมื่อก่อนนะให้มาเอาแต่ที่นี่ก็จำได้แต่ว่ามาเอาที่นี่เนาะไม่รู้ว่าเขาแจกที่ไหน
อ่ามีมีทั้งออนไลน์มีทั้ง walk in ครับเมื่อกี้ก็ไม่ทันเหมือนกัน
ก็เลยจองไว้ยี่สิบสามมาใหม่
ใช่ครับยี่สิบสามก็จองเหมือนกันวันที่ยี่สิบสาม
มาจากไหนคะ
นี่หนองบัวนี่เอง ครับ โอเค ก็มี ชาวบ้านหลายคน มาไม่ได้รับบัตรคิวเพื่อที่จะเข้าไปกราบท่าน คิวเต็ม ด้านหลังนี้จะเป็นห้วยทับทัน บริเวณวัด คนเยอะมากครับ อ่าเคยเคยถามเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านหน้าบอกว่าคิวหนึ่งเนี่ยมากราบท่านวันละสองร้อยขึ้น อันนี้คิวเต็มแล้ว ทางทีมงานก็เลยจองไว้อีกทีวันที่ยี่สิบสาม สายมูมาเยอะครับที่วัดแห่งนี้สายมูมาเยอะ คิดดูวันละสองร้อยคิว เท่าที่ถามจากเจ้าหน้าที่ที่อยู่ข้างหน้าเมื่อกี้เนี่ย ท่านพระอาจารย์แคนี้แกเคยท่องธุดงค์ไปทางแถบชายแดนไทยกัมพูชาแล้วก็เรียนวิชาเสน่ห์เทพสาริกาลิ้นทองร้อยแปดบทจากปู่ปรึกหรือปู่ปรึกเนี่ยแหละอ่าอ่านออกสำเนียงเขมร เป็นอาจารย์ฆราวาสจอมขมังเวท แล้วก็ได้เรียนคาถาอาคมจากโยมปู่ของท่าน ซึ่งได้สืบทอด สายวิชาของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าจังหวัดชัยนาท แล้วก็วิชาเพิ่มเติมจากหลวงปู่สิงห์วัดโบสถ์ มีวิชาตำราว่านการแช่น้ำว่าน อาอาอาบอาคม ท่านพระอาจารย์แค่ท่านบวชตั้งแต่อายุสิบสามขวบสิบสามปีบวชเป็นเณรอยู่กับหลวงปู่สิงห์ธรรมสาโร อดีตเจ้าอาวาสวัดโบสถ์และวัดศรีหลำดวนสุรินทร์ ท่านได้ออกท่องธุดงค์ตั้งแต่เป็นสามเณรอายุสิบห้าปีข้ามไปทางประเทศ แล้วก็อยู่ตามถ้ำตามป่า ตามภูเขาทางภาคเหนือของไทยเรานี่แหละ จากนั้นก็ย้อนมาทางอีสานใต้ ข้ามไปฝั่งกัมพูชาหรือว่าเขมร เพื่อศึกษาวิชาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตลอดจนกระทั่งท่านอายุครบยี่สิบปี จึงได้มาขอบวชเป็นพระ ในช่วงที่ธุดงค์ไปในที่ต่างๆได้ฝากตัวเป็นศิษย์พระกรรมฐานแล้วก็วิชาคมต่างๆกับครูบาอาจารย์อีกหลายท่าน
แคมป์เต็มอ่ะ
คิวเต็มก็ต้องเป็นวันหลัง
พรุ่งนี้แต่ว่าฉันไม่มาละพรุ่งนี้ เห็นคือเปิดอะไรให้เนี่ย
Wi-Fi
เออเปิด Wi-Fi ให้เนี่ย
นี่คือภูขาว
แล้วก็จะถึงเหรอ
ไม่เกี่ยวเลยค่ะเกี่ยว
นี่คือไปเที่ยว
ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คุณประสบชัยแก้ววิเชียรได้มีจิตศรัทธาถวายที่ดินสร้างวัด แล้วก็นิมนต์พระอาจารย์แค มาสร้างวัดขึ้นใหม่ชื่อว่าวัดป่า ธรรมานุสรณ์หรือว่าสวนธรรมานุสรณ์ บ้านท่าด่านตำบลเกาะแก้วสุรินทร์ เป็นตำบลเดียวกันกับ นักมวยชื่อดังของไทยบัวขาวบัญชาเมฆ ก็ได้พัฒนามาเรื่อยๆ
นั่นไงหัวใจแก้วพญานาคอยู่แบบ
ฮะ หัวใจแก้วพญานาคหัวใจแก้วพญานาค
นี่แหละหัวใจแก้วพญานาค
เนียน
ไม่ไม่ไม่มันมันน่าจะอยู่อีกที่ใดที่หนึ่งแหละ เพราะว่าวันนี้ฝนตก อืม ฝนตกวันนี้ คิวก็เต็ม สองร้อยคิวอ่ะ อ๋อวันนี้วันนี้ห้าสิบคิวเองท่านคงจะเหนื่อย อ่ะฝนตก ก็คงจะปิดไลฟ์เพียงเท่านี้แหละ
เดี๋ยวอุ้มบุญบอกขอพยุงเด้อเปิดอันเดียว
ปั๊บมา
เออเออเดี๋ยว
ก็โทรศัพท์